南无。 O'er the you <laughs> ดูปานังตุตาตาราสังฆะหัวอนาตุระยังตัณฑ์ตังเอตังตัณฑ์การรู้ตัณฑ์ทางตังจะตัมมะจาริยะกายตาตาณังจะสังฆะหัวอนาวาจังนิตังนิเอตังมังการรู้ตัณ